ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นชุดโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ แล้วก็เลขของอาจารย์แมวก็ปล่อยมาแล้วนะคะ ของปู่ขาวนะคะ ก็ออกมาปั๊บไปลาวเลยนะคะ เสียดายมากเนาะ แอดซื้อแต่สามตัวนะคะ ก็สำหรับหลายๆ ท่านที่รอเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วยที่เลขไปลาวก่อนเนาะ ก็พอได้ค่ากับข้าวกันนะคะ ก็เสียดายอย่างมากเลยนะคะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขของโค้งสุดท้ายว่ามีของท่านไหนบ้าง อาจารย์ไหนบ้างเนาะ ก็ฝากช่องน้องมีโชคพารวยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเด็ดทางช่องด้วยนะคะ ค่ะ ไปดูตัวเลขเลยค่ะเนาะ ตัวเลขของอาจารย์แมวหรือปู่ขาวนะคะ ปล่อยมาแล้วนะคะ สามตัวเม็ดเดียวนะ ชุดเดียวเนาะ 468 ตัดเล่นเอานะคะ เป็น 46 68 แล้วก็ 48 กันที่ 98 นะคะ ซึ่ง 98 ก็อั้นตั้งนานแล้วเนาะ อาจจะเป็น 68 ก็ได้ ของปู่ขาวก็ได้นะคะ ส่วนล่าง ปู่ขาวบอกถ้า 14 ไม่มาจะเป็น 35 ทันทีนะคะ 441 14 ตัวเน้นนะคะ ถ้า 14 41 ไม่มาให้เป็น 35 นะคะ ของอาจารย์แมวหรือของปู่ขาวนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ งวดที่แล้วหลุดเนาะ ซึ่งถูกมาหลายงวดแล้วนะคะ ก็เพิ่งจะหลุดงวดที่แล้วนะคะ งวดนี้ 468 หรือ 498 เนาะ สลับจับคู่เอา สลับคู่เอาก็ได้นะคะ ตัวไหนซื้อได้เราก็ซื้อเนาะ ต่อไปค่ะ ของพระธุดงค์ของคุณยายสายเนาะ ล่าสุด โค้งสุดท้ายล่าสุด เดี๋ยวให้ดูงวดที่แล้วก่อนเนาะ งวดที่แล้วก็สามชุด 27 28 29 มาที่ 28 ตรงๆ นะคะ เดี๋ยวมางวดนี้ค่ะ ล่าสุดเพิ่มเติมหนึ่งชุดนะคะ <coughs> ล่าสุดพระธุดงค์องค์ที่สองที่ให้มา นี่ขององค์ประจำ 892 และ ถ้าเป็นก็เป็น ถ้ามาจะมา 27 29 นะคะ แล้วก็ลดหนึ่งแต้มเป็น 17 พระธุดงค์อีกองค์หนึ่งให้ 047 และเพิ่มมาเป็น 87 นะคะ ซึ่ง 87 นี่ตรงกับเลขคุณยายฝันพอดีเลยนะคะ 87 เนาะ เลขของพระอาจารย์สายพระธุดงค์ก็เข้ามาตรงหลายงวดติดเหมือนกันนะคะ อาจจะมีหลุดบ้าง แต่ส่วนมากก็เข้านะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวจับให้ชัดๆ เนาะ ต่อไปค่ะ ของปู่สถานธรรมค่ะ จากช่องใหญ่ทิดแก่นเนาะ มางวดที่แล้วเนาะ ก็ 67 ตรงๆ นะคะ แต่เป็นบนเนาะ นี่นะคะ หลักฐาน มางวดนี้ค่ะ เป็นเลขพระอบเนาะ ตัวเลขซองไม่มีนะคะ ต้องรออีก 3 เดือนนะคะ ถึงจะมีเลขซองของปู่สถานธรรมนะคะ เลขพระอบเป็น 65 69 70 กันที่ 89 จริงๆ ก็สี่ชุดกันเท่ากันเนาะ อันไหนซื้อได้เราก็ซื้อเนาะ เพราะว่าเป็นเลขที่มาด้วยกันสี่ชุดนะคะ ส่วนสามตัวมีสองชุด มี 775 498 หรือ 468 ก็ได้นะคะ ของเก่าเนาะ มางวดนี้ค่ะ มา ต่อไปค่ะ ของอาจารย์น้อยค่ะ งวดที่แล้วก็ 28 ตรงๆ นะคะ โอ้ จับยากพี่น้องเอ้ย เห็นชัดเจนบ่เนาะ ของอาจารย์น้อยปล่อยมาแล้วนะคะ เลขแม่ตะเคียนนะคะ 638 856 รอง 938 859 6 กับ 9 เป็นตัวแทนกันเนาะ ก็สลับจับเอาเนาะ ส่วนล่าง 97 กันที่ 11 แคปหน้าจอเอาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ของน้องแต้วคนมีเซนส์ค่ะ มาแล้วนะคะ งวดนี้วงกลมให้แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูงวดที่แล้วก่อนเนาะ งวดที่แล้วก็ 67 ตรงๆ นะคะ มางวดนี้ค่ะ 067 ปล่อยมาต่องวด 067 และ 78 เลขธูป 117 ส่วนเลขชอบ 68 เน้นมาแล้ว เลขตาเซตาจันให้มา 079 ตาเซบอกว่าเลขอยู่ที่หลักกิโล 079 เลขยายมี 78 ยังเหมือนยังอยู่ที่เดิมนะคะ 78 87 สองตัวมี 52 52 54 92 นะคะ ก็วงให้ที่ 78 เนาะ เลขน้องแต้วนะคะ จะแคปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ของอาจารย์สายบุญวัดป่า พระครูบาฝันเนาะ ฝันจะมีคนนิมิตฝันคนแก่จะมาบอกตัวเลขนะคะ สามตัวต่องวด 307 892 ตัดเล่นเอาเนาะ 30 07 และ 37 ชุดนี้ก็ตัดเอาเนาะ ก็มี 89 แต่ปู่เขาจะในฝันจะบอกว่าล่างจะออก 298 ก็อาจจะเป็นล่างจะเป็น 89 หรือ 92 นะคะ กันด้วยนะคะ 86 เนาะ 82 จะออกไหมก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ล่าสุดมาปู่เพ่งได้ 301 ค่ะ 301 เนาะ ต่อไปค่ะ เลขซองของอาจารย์แหล่เนาะ เลขซอง 50,000 งวดนี้ถ้าไม่เข้าก็ไม่ได้อีกแล้วนะคะ จะไม่เอามาปล่อยแล้วเนาะ พ่อแหล่พูดอย่างนี้เนาะ เลขซอง 50,000 193 กันที่ 163 นะคะ ก็มี 19 93 และ 13 นะคะ กันที่ 16 ด้วยนะคะ 9 กับ 6 เป็นชอบเป็นตัวแทนกันเนาะ ชื่นชอบชุดไหนเราก็ตามเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เลขของปู่เลขล็อกค่ะ เกือบลืมเนาะ ปู่เลขล็อก เลขแม่ตะเคียนนะคะ 715 714 ให้มาต่องวดเนาะ แล้วก็มี 16 ด้วยนะคะ มา แล้วก็ วงกลมที่ 17 15 นะคะ สองตัวมี 11 22 และ 01 เลขทะเบียนรถ 3814 ต่องวดเนาะ จากช่องน้องนิวนะคะ ปู่เลขล็อกค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ